สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซเฟเลิฟทาโร่นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงกันบ้าง มาดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันนะคะ คนที่คุณนึกถึง คนที่เป็นประเด็นกับคุณ คนที่คบหาดูใจกันหรือใดๆก็ตามนะคะ ขอให้นึกถึงหน้าเขาไว้นะ ระหว่างคุณกับเขา ช่วยเล่า story ความรัก ความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ แม่หมอจะเปิดเขาห้าใบก่อน แล้วก็เปิดคุณห้าใบเพื่อรู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะคะ ขอดูเขาห้าใบนะคะ แล้วก็ขอดูคุณห้าใบ ใต้สำรับ ใต้สำรับเป็นสามถ้วย บางคนในตอนนี้ก็อาจจะมีความสุขดี หรือบางคนก็ลดสถานะลงจากแฟนกลายเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มาดูเขาละกัน เขาเสียใจ ความระหว่างคุณกับเขา เขาเสียใจ แล้วก็เขาดีใจ มันเกิดอะไรขึ้น โอเค ในตอนนี้นะ เขารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับเขาอ่ะ มันทำให้เขาได้ ได้อิสระ อืม มันทำให้เขาได้ ได้มีความสุขมากขึ้นอ่ะ มันมี Death ด้วย แล้วก็ The Tower The Tower หัวท้าย The Tower แล้วก็ Death เนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แน่นอนที่สุดแม่หมอรู้ได้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีการเปลี่ยนแปลงนะ มีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเขาเอา โอเค ระหว่างคุณกับเขาว่ามีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นแน่นอน ลดสถานะความสัมพันธ์ เขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่กดดันอะ ไม่กดดันแล้วก็ทำให้เขาได้มีเวลาส่วนตัว ทำให้เขาได้ ได้ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ เอาจริงๆ คุณอาจจะเห็นว่าเขาเห็นแก่ตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ใน แต่ที่แม่หมอเห็นน่ะ คุณกับเขาอะน่าจะลดสถานะกัน แล้วทำให้เขาได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ทำให้เขาได้ไปมี passion อยากที่จะทำในสิ่งที่เขาต้องการได้มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องพะวักพะวง ว่าเออคุณจะรู้สึกยังไงนะ อะไรนะ เขาชอบอยู่คนเดียวหรือเปล่า ที่เห็นเด่นชัดคือเขาอาจจะชอบอยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียว แล้วก็ เออสร้างอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ เขาต้องใช้แบบ ต้องใช้ความคิด ต้องใช้การ action ต้องใช้เวลา ให้เขาต้องให้เวลากับตัวเองมากๆเลย ในการที่เขาจะสร้างผลงานอะไรสักอย่างหนึ่ง เขามีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ความรู้สึกของเขาอะที่มีในตอนเนี้ย ก็คือดีแล้ว ดีแล้วที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ เขาไม่ได้รังเกียจ เขาไม่ได้ เอ่อ รู้สึกว่า เออ ไม่มีคุณแล้วโชคดีจังเลย มันไม่ได้ขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น การลดสถานะความสัมพันธ์นะทำให้เขาได้รู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ทำให้เขาได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เขาต้องการได้มากขึ้น ให้อิสระกับตัวเองได้มากขึ้น แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นก็น่าจะเขาน่าจะไม่ได้มีใครอ่ะ เขาน่าจะชอบที่จะแบบไปสานต่อภารกิจของตัวเองมากกว่า แล้วคุณล่ะ มาดูคุณ Justice คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ทน เออ คุณก็ไม่ทนเหมือนกันในสถานการณ์นี้นะ Justice ราชินีถือถ้วย Strength แล้วก็อัศวิน อัศวินถือไม้เท้า อันนี้อัศวินถือดาบ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ The Moon ถามถึงความสัมพันธ์ในครั้งนี้ การลดสถานะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณก็ดูไม่ถึงกับว่าดีใจว่าเออ อะไรแบบนี้นะ หรือเสียใจมาก เหมือนเหมือนทุกอย่างมันลงตัว มาเป็นเพื่อนกัน ดีกว่า คุณรู้สึกว่ามันลงตัวกว่า แล้วก็ต่างคนต่างให้ความยุติธรรมกับแต่ละฝ่ายด้วย คุณก็อยากที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ คุณก็อยากที่จะเป็นแบบนี้ เขาก็อยากที่จะเป็นแบบนั้น แต่เมื่อคบกันแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูอึดอัด คุณเลยแบบตกลงแล้วอะตัดสินใจกันแล้วล่ะว่าลดสถานะมาเป็นเพื่อนกันแล้วกัน ก็พูดคุยกันได้นี่แหละนะ แต่ก็ไม่ได้แบบจะต้องมาเป็นแฟนกันหรือใดๆทั้งสิ้นอะคุณก็ไม่ธรรมดา <laughs> คุณก็ไม่ธรรมดาคนหนึ่งอ่ะ เป็นคนที่มี passion เป็นคนที่ทำอะไรก็จริงจริงใจแล้วก็จริงจังกับงานที่ตัวเองทำด้วย ใส่ใจความรู้สึกกับงานที่ตัวเองทำ คล้ายๆว่าถ้าถ้าพูดถึงในเรื่องความสัมพันธ์กับเรื่องงานเนี่ย คุณก็จะยกให้กับเรื่องงาน ให้เกียรติ ให้เกียรติงานของตัวเอง เขาก็อยากที่จะหา passion แบบนี้เหมือนกัน เขาก็รู้สึกว่าเออตัวเขาเองก็น่าจะสร้างประโยชน์อะไรได้ เลยต่างต่างฝ่ายต่างไปเรียนรู้ดีกว่า ให้พื้นที่ของตัวเองดีกว่า ถามถึงความรู้สึกในใจคุณยังมีความรู้สึกดีกับเขานะ คุณยังมีความรัก คุณยังมีความรักยังมีความคิดถึงเขาอยู่ แต่ตัวเขาไม่ได้รังเกียจอะไรคุณ แต่ในตอนนี้เขาแบบเหมือนกับมุ่งเน้นไปที่การใฝ่รู้อ่ะ การศึกษา เขาน่าจะมีบางอย่างที่เขาจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติม ที่เรียกได้ว่าต้องตัดทุกอย่างออกหมดเลย แล้วก็ไปจริงจังลงลงแรงลงแรงกายแรงใจในเรื่องนั้นเลย และคุณก็เข้าใจ คุณก็เข้าใจ เพราะคุณก็เป็นหนึ่งในคนที่อยากประสบความสำเร็จเหมือนกัน คุณก็เป็นหนึ่งในคนที่มีความเข้มแข็งมากๆ คุณอาจจะอยู่ในสถานะที่ดีกว่าเขาด้วยซ้ำอ่ะ หน้าที่การงานความรับผิดชอบอะไรของคุณน่าจะอยู่สูงกว่าเขาด้วยซ้ำ คุณเลยปล่อยหรือเปิดโอกาสให้เขาได้ไปเติบโต และตัวคุณเองก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่จะต้องทำ ต่างคนต่างฝ่ายต่างหันกลับมารักตัวเอง ใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันไว้ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องมาด่าทอกันมา toxic ใดๆ ก็เป็นอะไรที่น่ารักดีเหมือนกันนะ เป็นอะไรที่น่ารักดีเหมือนกัน และแม่หมอจะให้ไพ่บอกความรู้สึกในใจของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ ในเมื่อห่างกันแล้ว ในเมื่อลดสถานะแล้ว เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาก็เสียใจนะ จริงๆเขาไม่อยากให้มันเกิดความรู้สึกนี้ขึ้น เขาไม่อยากให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะ แต่ทำยังไงได้ <laughs> ทำยังไงได้ ทุกอย่างมันต้องมันต้องไปต่อ อืม ทุกอย่างมันต้องไปต่อ เดี๋ยวเปิดทีเดียวเลยแล้วกัน แต่สิ่งที่เขาคิดอ่ะ มันก็ไม่ได้แบบ การที่ลดสถานะกับคุณอ่ะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่คุยกับเขาเลย ไม่ใช่อ่ะ ยังคุยกัน ยังเป็นเพื่อนกัน ยังปรึกษาหารือกันได้ ยังพูดคุย ยังมีความรู้สึกดีๆ ต่อกันและกัน เขาเขาเห็นแบบนั้น ถึงแม้ความรู้สึกมันจะยังไม่ไม่เหมือนเดิมอ่ะ แต่เขาก็รอ ขออีกหนึ่งใบนะคะ เขารอที่จะเริ่มต้นใหม่ เขารอวันเวลาที่เหมาะสม เขารอให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เขารอให้เขาได้เติบโตขึ้น เขามีความหวังว่าเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่แน่นอนสำหรับคุณนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาดีดา อย่างที่แม่หมอบอกไปอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาดีดาที่แบบเลิกกันกับคุณไม่รักกันแล้ว ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยบอกโหสบายใจมากไม่ใช่นะ เขาก็รู้สึกเสียความรู้สึกเหมือนกันที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น เขาก็อยากจะจะไขว่คว้าตรงนั้นไว้เหมือนกัน แต่ในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้ เขาก็คงไว้ซึ่งความรู้สึกดีๆที่มันยังพอเหลืออยู่ ความรู้สึกดีๆที่ยังพอเหลืออยู่ เขาเก็บตรงนั้น เพื่อเพื่อว่าไม่ให้สายสัมพันธ์ของคุณมันถูกตัดขาดออกไปเลย แล้วคุณล่ะรู้สึกไงกับเขา หกดาบ move on ราชาถือเหรียญ ราชินีถือดาบ แล้วก็เก้าดาบ สองเหรียญ คุณก็มีความหวังเหมือนกันที่จะกลับจะวนกลับมาคบกัน ใต้สำรับเป็นสี่ไม้เท้าอ่ะ คุณสองคนนะน่าจะน่าจะไปทำภารกิจกันก่อนแหละ น่าจะแยกย้ายกันไปทำภารกิจก่อนนะ ถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ คุณก็เครียดนะ ที่มันเป็นแบบนี้ คุณก็รู้สึกไม่โอเคนะ ที่มันเป็นแบบนี้ แต่ทำยังไงได้มันต้อง move on อ่ะ ทำยังไงได้มันต้องเติบโตอ่ะ ทั้งสองคนเลยอ่ะ จะต้องเติบโต จะต้องไม่ ถ้าขืนไม่ไม่ลดสถานะ หรือขืนไม่ให้ไม่คืนความเป็นตัวตนของกันและกันได้เนี่ยนะ มันไปต่อไม่ได้ คุณก็ยังอยากที่จะเติบโต เขาก็ยังอยากที่จะเติบโต ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้แม่หมอเห็นว่าคุณก็ให้โอกาสตัวเองได้ได้โฟกัสสิ่งที่ตัวเองต้องการ ให้โอกาสตัวเองได้กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง ให้โอกาสตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักมากกว่า แล้วก็ให้โอกาสเขาด้วย แต่มันก็ไม่ใช่แบบจะตัดไปเลย ฉันจะต้องไปแบบลืมเธอ ฉันจะเกลียดเธอไม่ใช่ คุณก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะเนี่ยมันมีความวิตกกังวล <laughs> สำหรับคุณนะค่อนข้างที่จะนอนไม่หลับแบบนึกถึงเขา ส่วนเขาว่าเหมือนนิ่ง เหมือนนิ่ง เฝ้ารอได้ แต่ก็รอการเริ่มต้นใหม่ ส่วนคุณก็เครียดเหมือนกัน ว่าเออจะวนกลับมาไหม จะมีโอกาสได้กลับมาคบกันไหม คุณก็พยายามที่จะปรับตัวนะ ให้เข้ากับความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ใหม่เนี่ย ถึงแม้มันจะไม่ได้ลงลงลงตัวเท่าไหร่อ่ะ มันก็ยากนะ จากคนรักกันเป็นเพื่อนเนี่ยเอาจริงๆมันก็ยากแต่คุณก็พยายามที่จะปรับตัว พยายามที่จะปรับให้ดีที่สุดอ่ะ เพราะอย่างน้อยอ่ะ ความรู้สึกดีๆที่เหลืออยู่อ่ะ คุณก็คิดว่ามันดีกว่า ดีกว่า ได้ได้เห็นกัน ได้พูดคุยกัน มันเป็นความทรมานที่แตกต่างกันออกไป คุณคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ดีขึ้น ถ้าคุณปรับตัวได้ทุกอย่างมันจะดีขึ้น และทุกอย่างมันจะลงตัวมากขึ้น ต่างฝ่ายต่างให้โอกาสซึ่งกันและกันได้ไปเติบโต และคุณก็เห็นภาพในอนาคตของคุณชัดเจนมากขึ้น นั่นคือส่วนดี นั่นคือส่วนดีที่คุณยอมตัดใจ นั่นคือส่วนดีที่คุณยอมที่จะให้เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ มาให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะว่าระหว่างคุณกับเขาในอนาคตอันใกล้จะเป็นยังไงคะ ระหว่างคุณกับเขาเจ็ดถ้วย <laughs> เจ็ดถ้วย สิบถ้วย หนึ่งดาบ แล้วก็สี่ถ้วย แล้วก็สองไม้เท้า ระหว่างคุณกับเขาว่าไม่ได้ตัดขาดหรอกนะ ตัดกันไม่ขาดหรอก อืม จริงๆ ตัดกันไม่ขาดจริงๆ ตัดกันไม่ขาด เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องแบบ เอ่อ ไม่อยู่ในสถานะแฟนก็ต้องอยู่ในสถานะเพื่อนไปแบบเนี้ย คนรู้จักใดๆก็ตาม แต่ตัดกันไม่ขาดแน่นอน มีกันและกันอยู่ในจิตในใจตลอด ฝันถึงกัน คิดถึงกัน มีความรู้สึกดีๆ แล้วก็รู้สึกว่าพิเศษกว่าคนอื่น ถ้าคุณเปิดโอกาสคุยกับใครสักคนหนึ่ง หรือเขาเปิดโอกาสคุยกับใครสักคนหนึ่ง ก็ไม่มีใครแทนที่คุณได้ หรือแล้วก็เขาได้อะไรแบบเนี้ย คงไว้ซึ่งสถานะที่ดี เพราะมันมีบางอย่างที่มีเป้าหมายหรือความคิดอะไรบางอย่างที่คล้ายกัน คุณกับเขาอะมีเป้าหมายที่ที่คล้ายๆกัน เลยยอมที่จะให้ต่างฝ่ายต่างไปไล่ล่าความฝันของกันและกันก่อน และสิ่งที่แม่หมอเห็นคุณสองคนน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จกันทั้งสองคนอะแล้ววันหนึ่งได้มาบรรจบกัน แล้วมาพูดคุยกัน แล้วว่าเออ เธอเป็นยังไง ฉันเป็นยังไง และในระหว่างทางที่จะได้เจอกันมาพูดคุยกันเนี่ยนะ คุณสองคนไม่ได้หาย ไม่ได้ห่างหายจากความรู้สึกที่มีให้กับกันและกันเลย ยังคงคิดถึงกัน ยังคงมีความแบบส่งพลังงานอะให้กันและกันเสมอ ถึงแม้ในตอนนี้อาจจะห่างกันนะ อาจจะไกลกัน แต่ก็คอยส่อง คอยมอง คอยดูชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ ไม่มีใครมาแทนที่ได้ ยังไม่มีใครมาแทนที่ได้ แต่ถามว่าจะกลับมาคบกันเร็วๆนี้ไหม ก็คุณ คุณก็น่าจะยังคงไม่อ่ะ ส่วนเขาก็รู้ว่ามันยังไม่ถึงเวลา ก็เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆที่จะรู้สึกดี ส่งพลังงานดีๆ ยามใดที่คุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณอ่ะ มันเหมือนพลังงานสองพลังงานส่งถึงกัน มันก็เป็นอะไรที่น่ารักนะ หายากมากนะ ถ้าพลังงานของ ของคนสองคนเป็นแบบนี้ก็หายากมาก คุณเชื่อได้เถอะว่า คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดี แล้ว แล้วถ้าเป็นความสัมพันธ์ของคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณนะ ยังไงซาก็หนีกันไม่พ้น บางคนห่างกันไปเป็นสิบปีก็มีนะ แล้วก็ยังไงก็ต้องวนกลับมาหากัน และช่วงสิบปีที่ห่างกันนะ เชื่อไหมจิตวิญญาณของสองดวงเนี่ยไม่เคยห่างกันเลย ทั้งสองดวงยังคงคิดถึงกันยังติดต่อ ยังไงก็ติดต่อนานๆทีติดต่อหรืออะไรก็ตามก็ไม่ได้ตัดไม่ได้ถูกตัดขาดออกไปเลย แล้วพอถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม ต่างคนต่างเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ต่างคนต่างเติบโตด้วยสภาวะทางด้านจิตใจได้มากขึ้นน่ะ จะเข้าอกเข้าใจกันดีมากๆ และจะเป็นอะไรที่เกื้อหนุนกันมากๆ มาให้ไพ่ของแม่หมอสำหรับนี้ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ Wedding สรุปสุดท้ายแล้วก็ต้องลง ลงเอยที่การแต่งงาน คุณกับเขาอะยังไงก็ต้องลงเอยที่การแต่งงานอยู่ดีอะลงเอยด้วยกันอยู่ด้วยกัน เป็นเนื้อคู่กัน เป็นความรักแท้ เป็นความรักที่ ที่เป็นความรักที่ปลอดภัยอะ คุณรู้สึกว่าถ้าคุณคบกับใครเปิดใจคบกับใครเนี่ย คุณก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเท่าคบกับเขาคนนี้ เขาก็เช่นกัน เขาก็รู้สึกว่าการจะคบกับใครหรือเปิดโอกาสคุยกับใครสักคนหนึ่งอะ มันก็รู้สึกไม่ไม่ปลอดภัยอะ คุณเข้าใจไหมความรักที่ปลอดภัยอะ แม่หมอเชื่อได้ว่าเจ้าของคลิปเข้าใจนะ ความรักที่ปลอดภัยเป็นแบบไหน คุณสองคนดึงดูดซึ่งกันและกันเสมอ ไม่มีใครมาแทนได้ เนี่ย ฮันนีมูนด้วย ยังไงซะมีโอกาสสูงมากๆที่คุณจะได้กลับมาแต่งงานกัน ไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปแค่ไหน หัวจิตหัวใจของคนสองคนน่ะ ดึงดูดกันเสมอๆ ไม่มีวันใดที่เขาไม่คิดถึงคุณ ไม่ว่าวันเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหน มันก็ไม่เคยพรากความรัก พรากความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณได้ และแม่หมอก็เชื่อเช่นเดียวกันว่าคุณก็เป็นแบบนั้น ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะมี passion กับการทำงานหรือการสร้างเนื้อสร้างตัวการเติบโตมากแค่ไหน คุณก็ไม่เคย ทิ้งเขาหายไปจากหัวใจของคุณ คุณรับรู้ได้ถึงพลังงานของเขาอยู่เสมอๆ ว่ามีเขาอยู่เสมอๆ เขาเป็นเหมือนคุณ คุณเป็นเหมือนเขา เท่าที่แม่หมอเห็นถึงพลังงานของคนสองคน เป็นอะไรที่ การันตีได้วันหนึ่งคุณจะกลับมาเจอกันแน่นอน แล้วก็กลับมาลงเอยกันแบบ แบบ happy ending แบบคนที่ เป็นคู่แท้ เป็นคู่แท้ เป็น soulmate เป็นเนื้อคู่ เป็นทุกอย่างเลยอะ แล้วแต่ว่าคุณจะมี มี เขาเรียกว่าวาง วาง กำหนด หรือเขาเรียก soul plan ระหว่างคุณกับเขาอะมาในรูปแบบไหน แต่ยังไงก็ต้องวนมาเจอกันอยู่ดี นะ ยังไงก็ต้องวนมาเจอกันอยู่ดี เพราะดึงดูดกันมากๆ ดึงดูดกันมากๆ รักษาความรักความสัมพันธ์นี้ไว้ เป็นประโยชน์มากๆ เป็นพลังมากๆ ในการที่จะให้คนสองคนได้เติบโตนะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ